สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ eLife Ebiz เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาทีทางช่อง Ebiz รายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับความทันสมัยบนโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อชิงความได้เปรียบ รู้เท่าทันเทคโนโลยีไอทีและลดต้นทุนทางธุรกิจ ผมกิติชัยเจียจวิพัฒน์และคุณชิพธรรมคำวิเศษผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผมคุณชิพธรรมครับกระแสร้อนแรงของโลกอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
คนทั่วไปส่วนใหญ่จะเล่น Facebook กัน
ครับ
แต่นี่มาใหม่ล่าสุดเลยก็คือเรื่องของ Google Plus
ครับ
Google Plus มันคืออะไรครับ
ครับวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ เว็บไซต์โซเชียลมีเดียที่กำลังได้รับความนิยมร้อนแรง
ร้อนแรง
นะฮะถ้าเป็นเปรียบเทียบกันนะถ้าเกิด เจ้าเก่าอย่าง Facebook เนี่ยเป็นเหมือน Boeing
เป็น Boeing นะ
นะแล้วก็
Boeing ก็ต้องมีอีกเจ้าหนึ่ง
Google Plus ก็คือ Airbus
อ๋อครับ
กำลังมาท้าทายครับวันนี้เราจะมาดูกันว่า Google Plus เนี่ยจะเอามาใช้กับชีวิตส่วนตัว
ครับ
และก็ธุรกิจอย่างไรได้บ้างนะครับเราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เก่งที่สุดเรื่อง
ครับ
Google Plus คนหนึ่งในประเทศไทยก็คือคุณสรัญ ยุวรรณะนะครับแต่ก่อนที่จะไปคุยเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
Google Plus ซึ่งน่าจะเป็นรายการแรกนะครับในประเทศไทยที่เจาะลึกเรื่อง Google Plus แบบเต็มๆเจาะลึกเลย
เน้นก็ว่าเจาะลึกนะเจาะลึกนะครับเจาะลึกครับ
เต็มๆเกือบ30 นาทีเนี่ยที่เราจะคุยกันนะฮะเอาละครับแต่ว่าก่อนจะไปถึง
ครับผม
Google Plus กับคุณสรัญ ยุวรรณะนี่ เราพักกันสักครู่หนึ่งเพื่อติดตามชมข่าวสารเกี่ยวกับ e-business ครับ
Fuma Japan 2011, Furukawa Kiko demonstrated Swiddle, a pickup and conveyor system using unique technology.
คุณผู้ชมคะ แกดเจิตใหม่ล่าสุดในประเทศญี่ปุ่นที่นำมาฝากกันวันนี้ คุณสามารถกำจัดซอสมะเขือเทศหรือมายองเนสที่หกบนโต๊ะได้ภายในไม่กี่วินาที สวิลเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานคล้ายกับมือหุ่นยนต์ ที่มีลักษณะเป็นแผ่นแบนๆทำจากเส้นใยเทฟลอน มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเคลื่อนที่ออกจากตัวเครื่องไปบนพื้น เพื่อสัมผัสกับคราบซอสที่หกบนโต๊ะ แล้วดึงมันขึ้นมาไว้บนตัวมันได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่หลงเหลือคราบสกปรกตกค้างใดๆให้เห็นอีกเลย ทั้งๆที่ของนั้นเป็นสารเหลวข้นอย่างซอสมะเขือเทศค่ะ แถมยังสามารถวางคาบคืนบนพื้นเรียบได้เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางบริษัทยังไม่ได้เปิดเผยถึงกำหนดการวางตลาดอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ เนื่องจากยังอยู่ในระหว่างการจดสิทธิบัตรค่ะ